พฤติกรรมเฉพาะตัว 4 อย่าง ที่บอกว่านี่แหละคือคลื่น มีการสะท้อน การหักเห การแทรกสอด แล้วก็การเลี้ยวเบนค่ะ
โหสี่อย่างเลย เริ่มที่การสะท้อนก่อนเลยครับ อันนี้ง่าย ๆ เลย คลื่นไปชนอะไรแล้วเด้งกลับมา
ใช่ค่ะ ชนสิ่งกีดขวางแล้วก็สะท้อนกลับมาในตัวกลางเดิม กฎก็ง่าย ๆ คือ มุมตกกระทบเท่ากับมุมสะท้อน แต่มีเกล็ดเล็ก ๆ ที่น่าสนใจนะคะ คือเรื่องเฟสของคลื่นสะท้อน ถ้าเราสะบัดคลื่นในเชือกที่ปลายข้างหนึ่งผูกไว้แน่น ๆ เลยนะ หรือเรียกว่าปลายตรึงเนี่ย คลื่นที่สะท้อนกลับมามันจะกลับเฟสไป 180 องศา เหมือนตีลังกากลับมาเลย จากสันกลายเป็นท้อง จากท้องกลายเป็นสัน
อ๋อ กลับหัวกลับหาง
ประมาณนั้นค่ะ แต่ถ้าปลายเชือกปล่อยอิสระให้เคลื่อนที่ขึ้นลงได้ คลื่นสะท้อนจะกลับมาหน้าตาเหมือนเดิมเลย คือเฟสไม่เปลี่ยน ซึ่งการกลับเฟสไม่กลับเฟสเนี่ยมันสำคัญมากเลยนะคะ เป็นพื้นฐานของการเกิดคลื่นนิ่งในพวกเครื่องดนตรีสายต่างๆ ด้วย
อืม เข้าใจครับ ต่อไปการหักเหครับ อันนี้คือตอนที่คลื่นเปลี่ยนตัวกลางใช่ไหมครับ อย่างแสงผ่านจากอากาศลงน้ำที่เราเห็นหลอดงองอ
ใช่เลยค่ะ พอคลื่นเปลี่ยนตัวกลางปุ๊บ ความเร็ว v กับความยาวคลื่นลัมดามันจะเปลี่ยนไป แต่ขอย้ำอีกทีว่าความถี่ f คงที่นะคะ
ครับ F คงที่
การที่ความเร็วมันเปลี่ยนเนี่ยแหละค่ะ ที่ทำให้ทิศทางของคลื่นมันเบนไปจากแนวเดิม ลองนึกภาพตามนะคะ เหมือนมีกองทหารเดินเรียงแถวหน้ากระดานตรงๆ มาจากพื้นปูนเรียบๆที่เดินได้เร็วๆ แล้วก็เดินลงไปในพื้นโคลนที่มันหนืดๆเดินได้ช้าลง แถวทหารฝั่งที่เหยียบโคลนก่อน มันก็จะช้าลงทำให้ทั้งแถวเบนทิศทางเข้าหาเส้นแนวฉากกับขอบโคลน
โห เห็นภาพเลยครับ
หลักการเดียวกันเป๊ะเลยค่ะ ซึ่งจริง ๆ มันอธิบายด้วยกฎของ Snell ที่เกี่ยวกับมุมความเร็วความยาวคลื่น แต่เรายังไม่ต้องลงรายละเอียดสูตรก็ได้ค่ะ เอาแค่คอนเซปต์
ได้ครับ ได้ครับ ชัดเจนมาก ต่อไปการแทรกสอดครับ อันนี้คือตอนที่คลื่นหลาย ๆ ลูกมาเจอกัน
ใช่ค่ะ ต้องเป็นคลื่นตั้งแต่ 2 แหล่งขึ้นไปนะคะ แล้วก็ต้องเป็นแหล่งกำเนิดที่เรียกว่าอาพันธ์ด้วย
อพันธ์คือยังไงนะครับ
คือเป็นแหล่งกำเนิดที่มีความถี่เท่ากัน แล้วก็มีความสัมพันธ์ทางเฟสที่คงที่ตลอดเวลา พอคลื่นจากแหล่งเหล่านี้มันมาเจอกันมันก็จะเกิดการรวมกันค่ะ ถ้าสันคลื่นมาเจอสันคลื่น หรือท้องคลื่นมาเจอท้องคลื่น มันก็จะเสริมกันทำให้แอมพลิจูดตรงนั้นสูงขึ้น เราเรียกว่าปฏิบัพ
อ๋อ สูงขึ้น ดังขึ้น สว่างขึ้น อะไรแบบนั้น
ใช่ค่ะ แต่ถ้าสันคลื่นมาเจอท้องคลื่นพอดี มันจะหักล้างกันค่ะทำให้แอมพลิจูดตรงนั้นน้อยลง หรืออาจจะเป็นศูนย์ไปเลยก็ได้ อันนี้เรียกบับ
แล้วมันเกิดเป็นแนวแนวสลับกัน
ถูกต้องค่ะ เกิดเป็นแนวเสริมสลับกับแนวหักล้าง ซึ่งตำแหน่งที่เกิดเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับผลต่างระยะทางจากแหล่งกำเนิดทั้งสองไปยังจุดนั้นๆ ว่าเป็นกี่เท่าของความยาวคลื่น
ปรากฏการณ์นี้สำคัญมากเลยนะครับ อย่างเทคโนโลยีหูฟังตัดเสียงรบกวน noise cancelling เนี่ย ก็ใช้หลักการนี้เลย คือสร้างคลื่นเสียงอีกอันมาหักล้างกับเสียงรบกวนที่เราไม่อยากได้ยิน
โอ้โห ใช้หลักฟิสิกส์ในชีวิตประจำวันจริง ๆ ด้วย สุดท้ายครับ การเลี้ยวเบน ค่ะ การเลี้ยวเบนก็คือความสามารถของคลื่นในการอ้อมผ่านสิ่งกีดขวาง หรือว่าแผ่ออกไปเมื่อมันเคลื่อนที่ผ่านช่องแคบๆนะคะ
เหมือนเวลาเราเห็นคลื่นน้ำกระทบเสาและคลื่นมันอ้อมไปด้านหลังเสาได้
ใช่เลยค่ะ แบบนั้นเลย เราอธิบายปรากฏการณ์นี้ได้ด้วยหลักของฮอยเกนส์ หลักนี้บอกว่าทุกๆ จุดบนหน้าคลื่นหนึ่งๆเนี่ย มันทำตัวเหมือนเป็นแหล่งกำเนิดคลื่นวงกลมเล็ก ๆ อันใหม่ ๆ ส่งคลื่นออกไปรอบทิศทางเลยพอคลื่นพวกนี้มันเคลื่อนที่ไป มันก็จะสร้างหน้าคลื่นอันถัดไปทำให้คลื่นมันแผ่ออกหรืออ้อมสิ่งกีดขวางได้
แล้วมันจะเลี้ยวเบนได้ดีไม่ดีขึ้นอยู่กับอะไรครับ
ปัจจัยสำคัญเลยคือขนาดของช่องเปิดหรือสิ่งกีดขวาง เทียบกับความยาวคลื่นแลมดาค่ะ การเลี้ยวเบนจะเห็นได้ชัดเจนมาก ๆ เมื่อขนาดช่องเปิดหรือสิ่งกีดขวางดี มีค่าใกล้เคียงกับความยาวคลื่นแลมดา
อ๋อ ถึงว่าสิครับ ที่เรามักจะได้ยินเสียงคนคุยกันจากหลังกำแพงได้ แม้ว่าเราจะมองไม่เห็นตัวเขา เพราะว่าคลื่นเสียงมันมีความยาวคลื่นค่อนข้างยาวเมื่อเทียบกับความกว้างของประตูหรือมุมตึก มันเลยเลี้ยวเบนได้ดีกว่าคลื่นแสงที่มีความยาวคลื่นสั้นมากๆ ใช่ไหมครับ
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ คลื่นที่ยาวกว่าจะเลี้ยวเบนได้เก่งกว่าคลื่นที่สั้นกว่า อันนี้เป็นหลักการสำคัญเลย โดยเฉพาะเสียงทุ้มๆ จะมีความยาวคลื่นยาวกว่าเสียงแหลม ก็เลยเหมือนจะทะลุทะลวง หรือเลี้ยวอ้อมสิ่งกีดขวางได้ดีกว่าด้วยค่ะ